สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้อยู่ที่หน้า Lotus Pick and Go by True Digital นะครับ หลายคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าที่ช็อปแห่งนี้เนี่ยเป็นช็อปแบบไม่มีพนักงาน คุณสามารถเอา True Money สแกนที่หน้าประตู แล้วก็เดินเข้าไปหยิบสินค้าที่คุณต้องการซื้อ แล้วก็เดินออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเช็คเอาท์เป็นวิธีการซื้อของในร้านค้าปลีกหรือว่า store แบบใหม่ ที่กำลังนิยมมาก ๆ เลยทั่วโลกนะครับ หลายคนน่าจะรู้จัก store แห่งนี้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะมีหลายคนเคยมารีวิว แล้วก็สาธิตการใช้งานให้ดูอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้ ผมจะพาไปดูเบื้องหลังครับ เราอยากรู้ว่าการทำงานของระบบนี้เขาทำงานอย่างไร มีระบบอะไรที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง และระบบนี้เนี่ยการที่ store ไม่มีพนักงานลูกค้าได้ประโยชน์อะไร แล้วระบบนี้มีความเที่ยงตรงมั่นคงปลอดภัยแค่ไหน วันนี้ผมจะลองแฮกระบบนี้ให้ดูด้วย เราไปดูเบื้องหลังของระบบนี้กันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอกราชนะครับ ปัญจวินิน หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านดิจิทัลของบริษัท True Corporation สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับหลามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยากจะถามคำถามกับพี่เอกราชว่า สิ่งที่ทำงานอยู่เบื้องหลังของ Lotus Pick and Go by True Digital นี้คือระบบอะไรครับพี่
จริงๆต้องบอกถึงความตั้งใจก่อนนะครับในการพัฒนานวัตกรรม
ครับ ครับ
ในเชิงเทคโนโลยี
ครับ
คือเรามีความเชื่อว่าเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ประโยชน์มากกว่าเดิมในเทคโนโลยียุคใหม่ในปัจจุบันนะครับ
ครับ
และอีกหนึ่งความเชื่อของเราคือว่าการรวบรวมความชำนาญของคนควบรวมกับดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อให้มันตอบโจทย์การใช้งานแต่ละภาคส่วนนะครับคราวนี้หนึ่งในนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอุตสาหกรรมค้าปลีกเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศ
ใช่ครับ
สิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราเรียกแพลตฟอร์มตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็น TrueVirgoAI นะครับเป็นชื่อเป็นทางการ
อ๋อ ครับ
นะครับ Virgo AI เนี่ยมันคือการควบรวมดิจิทัลเทคโนโลยีที่อยู่ในร้าน
ครับ
นะครับขึ้นมาอยู่ในสมองเดียวกันแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์มากกว่าเดิมครับ
โอ้หลักการทำงานของ TrueVirgoAI เนี่ยเขาทำงานในส่วนไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วในร้านค้าปลีกนะครับที่เราเห็นเนี่ยอย่างวันนี้เรายืนอยู่ที่
ครับ
Lotus เนี่ย
ครับ
ก็จะมีหลายเทคโนโลยี
ฮะ
แต่มันจะเป็นชิ้นๆถ้าพี่หลามสังเกต
ครับ
นะครับก็ชิ้นแรกก็ทำเรื่องป้ายราคาชิ้นที่ 2ทำเรื่อง
ครับ
self checkout
อ่า
ชิ้นที่3ทำเรื่องกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า
แต่ไม่มีแพลตฟอร์มตัวไหนที่ควบรวมทุกอย่าง
รวมไว้เป็นหนึ่งเดียว
เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ใส่ความชำนาญของคนเข้าไป
โอ้ ครับ
เพราะอย่าลืมว่า Lotus ก็เป็นผู้นำด้านการค้าปลีก
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความชำนาญมายาวนานเพราะฉะนั้นพอมันเกิดการควบรวมแบบนี้แล้วเนี่ยลองนึกภาพดูว่าเราจะเข้าใจ
ฮะ
end to end ของเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ทั้งหมดไม่ใช่ต่างคนต่างทำงานครับ
โอ้ แสดงว่า TrueVirgoAI เนี่ย โอ้โห ประกอบด้วยองค์ประกอบเยอะแยะมากมายเลย
ถูกต้องครับ
อย่างเราเดินเข้ามาใน Pick and Go เนี่ยนะฮะเราก็จะเจอกล้องอยู่บนเพดานเต็มไปหมดเลย
ครับ ใช่
กล้องตัวนี้ก็จะเปรียบเสมือนเป็นกล้องที่คอยจดจำพฤติกรรมของลูกค้าเก็บ Data ของลูกค้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ ผมสแกน True Money เดินเข้ามา เขาก็รู้แล้วว่าผมคือใคร
ใช่
จดจำใบหน้าผม แล้วคอยนับว่าผมมาครั้งที่เท่าไหร่แล้ว เดินเข้ามาในนี้ผมชอบหยิบอะไรเก็บพฤติกรรมผมไปด้วยในตัวเป็น Data ไปในตัว
ครับ
แล้วก็ยังบวกกับกล้องที่เป็นประเภทที่แบบว่าคอย detect การซื้อขายของเรา ผมหยิบสินค้าออกมาเนี่ยเขารู้เลยว่าผมซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ แล้วก็เช็คเอาท์ใช่ไหมครับพอเดิน
แต่จะต้องเรียนเพิ่มเติมคุณหลามนิดนึงว่าจริงๆเราไม่ได้เก็บหน้า
ฮะ ครับ อ๋อเพื่อความเป็นส่วนตัว
เรา เปิด PDPA อันนี้ 100% นะครับต้องเรียนอย่างนี้ฮะ
ครับ
Virgo AI เนี่ยหลักการทำงาน
ฮะ
70% เนี่ยมันทำงานคู่กับกล้องคุณหลามนึกภาพง่ายๆว่า
ครับ
กล้องคือตา
ครับ
Virgo AI คือสมอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแทนคนในการบริหารจัดการได้นะครับ 70% นะครับที่เหลืออีก
อืม ครับ ครับ
30% เนี่ยมันไปต่อเทคโนโลยีอื่นๆ อย่างที่ผมเรียนไปข้างต้น
อืม
ระบบจัดการพลังงานทุกวันนี้ตู้แช่ทุกตู้ที่อยู่ในนี้เนี่ยก็คือเรารู้หมด
อ๋อ ฮะ ครับ
ตู้ไหนจะเสียอุณหภูมิผิดปกติหรือเปล่าเนี่ยเรารู้หมดผ่าน Virgo AI
อ๋อมันมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
สมมติลูกค้าเข้ามาเยอะๆ เปิดประตูตู้แช่บ่อยๆ อุณหภูมิอาจจะลดลง หรือคนเดินอยู่ในห้าง Lotus เยอะๆมีจำนวนคนมากขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
การปรับพวกระบบความเย็นระบบความสะดวกสบายพวกนี้ก็สามารถปรับได้แบบเรียลไทม์เลย
ถูกต้องแล้วก็ที่เด็ดกว่านั้นคือว่าเรารู้ว่าเครื่องไหนจะเสีย เพราะว่าตู้แช่เนี่ยเวลามันจะเสียมันจะมีอาการบางอย่าง
ฮะ
ซึ่งเราก็ใช้ความชำนาญของคนเนี่ยขึ้นมาป้อนให้เป็นแพลตฟอร์ม
โอ
ดิจิต้อลแล้วเราก็จะรู้เลยว่าอันไหนเสีย คือบางตู้ตอนนี้ยังไม่เสีย เราเข้าถึงปัญหาได้ทันทีนะครับ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากครับ
แสดงว่าระบบมันสามารถ optimize การทำงานให้แบบว่า efficiency มากที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพดีที่สุดด้วย แก้ error ทั้งปวงด้วย
ใช่ ใช่
ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อว่าจะไม่ให้มีพนักงานอย่างเดียว แต่จริงๆ คือเอาไว้ทำให้ระบบมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ใช่ผมคิดว่าเทคโนโลยีปัจจุบันครับคุณหลามก็คือประโยชน์มันไม่ได้อยู่แค่ผู้ประกอบการ
ครับ
ประโยชน์มันจะให้ในทุกภาคส่วนของการใช้งาน
ครับ
เมื่อก่อนเราดีไซน์หนึ่งเทคโนโลยีมันอาจจะตอบโจทย์คนหนึ่งกลุ่ม
อืม ครับ
แต่วันนี้เนี่ยหนึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันตอบคนเกือบจะทุกกลุ่ม
แทบทุกคนเลย
ผู้ใช้บริการได้ประโยชน์ ผู้ประกอบการได้ประโยชน์ ผู้ผลิตได้ประโยชน์ คนทำขนส่งได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นหนึ่งเทคโนโลยีมันมีคุ้มค่าความคุ้มค่ากว่าเดิมมากขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ ครับ แล้ว True ตั้งใจที่จะให้ TrueVirgoAI เนี่ย เอาไว้ใช้เองในกิจการต่างๆของ True หรือว่าตั้งใจจะให้คนอื่นได้ใช้ด้วยครับ
ผมเรียนว่าในเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีใหม่
ครับ
นะครับเราก็ทำงานมาเนี่ยทั้งสองภาคส่วนที่เห็น Pick and Go วันนี้เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในแขนงของ
ครับ
Virgo AI แต่ประโยชน์ของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมายอยู่แล้วในแพลตฟอร์มนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายอันนี้แน่นอนคนที่มาเนี่ยของก็ไม่ขาด
ฮะ ครับ
ถ้าคุณหลามสังเกตเนี่ยของใน Lotus เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราใช้กล้องคู่กับสมองเนี่ยดูว่าของอันไหนขาด
ฮะ ใช่
งั้นเราจะเติมของตลอดนะครับงั้นคนที่เข้ามาช้อปปิ้งเนี่ยจะแบบโอ้โหอุตส่าห์มาซื้ออันนี้ไม่มีของ
ไม่มีของที่เสียโอกาสการขาย
เสียโอกาสการขายด้วยแล้วเขาก็เสียเวลาด้วย
ครับ อืม
พวกนี้คือประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าแพลตฟอร์มตัวนี้มันมีความ
ครับ
แม่นยำนะครับแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในแต่ละอันเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเติบโตไปในภาพกว้างด้วยครับ
ครับ ครับ ก็ให้บริการกิจการอื่นๆได้ด้วยร้านค้าปลีกยุคใหม่ใครอยากเปิดร้านก็มาใช้ระบบของ
แน่นอนครับ
TrueVirgoAI ได้
แน่นอนครับแน่นอนครับ
ในอนาคตใช่ไหมครับทีนี้ผมถามว่าอย่างยกตัวอย่าง Lotus Pick and Go เนี่ยพอเป็นช็อปที่ไม่มีพนักงานคนซื้อที่เป็นลูกค้า
ครับ
ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้
โอ้มากมายนะครับ
ครับ
ข้อแรกเลยเนี่ยเวลาเขาสั้นลง คือทำไมเขาต้องเดินมาหาของรอคิว จ่ายเงินแล้วก็ออกไปใช่ไหมอันนี้มาถึงแล้วหยิบ
จ่ายตังค์ ครับ หยิบ
เดินออกเลย ไม่มีเช็คเอาท์ด้วยนะครับ
Pick and go
go จริงๆนะครับ คือ go นี่ go เลยนะครับก็คือไม่ต้องมีเช็คเอาท์
ไปจริงๆ ใช่ใช่ ฮะ
คือวันนี้เราก็มีself checkout นะครับในปัจจุบัน
ครับ
แต่ผมคิดว่าอันนี้มันคือไม่มีเช็คเอาท์ก็เดินออกได้เลยนั่นคือเรื่องแรกครับ
เดินออกได้เลย ครับผม
เรื่องที่ 2 ทุกครั้งที่คนที่เข้ามาเนี่ยก็จะสแกน
ครับ
นะครับ True Money
ครับ
เห็นเราจะรู้ว่าใครเข้ามา
อืม
สมมติคุณหลามเข้ามาสแกนปุ๊บ
ครับ
รู้ว่าคุณหลามเข้ามาแล้ว
ครับ
คุณหลามชอบซื้ออะไร
อืม
เราต้อง offer อะไร
ครับ
อนาคตใน phase ที่2เนี่ยมันจะขึ้นคูปอง
ฮะ
instant
โอ้โห
ให้คุณหลามเลยเอาสวัสดีครับคุณหลามนี่คือคูปองครับ
ครับ
คุณชอบซื้อ
อ่า
สินค้าตัวนี้
ครับ
นี่คือ offer แล้วมัน instant มาก เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยต้องบอกว่าเขารอไม่ค่อยได้
อืม อ่า
เขาอยากได้ personalize อยากได้อะไรที่มันทันที
ครับผม
นะครับเรื่องที่2นี่คือได้ประโยชน์
โอ้
นะครับเรื่องที่ 3 ผมคิดว่ามันตอบโจทย์ในบางสาขา
ครับ
ในบางพื้นที่
ครับ
สมมุติว่าเรามีบางร้านค้า
ครับ
อยู่ชั้นล่างรถไฟฟ้าเดินลงมา
ครับ ครับ
ผมอยากจะซื้ออะไรเล็กน้อยเลย
อืม
แล้วผมเดินเข้าบ้าน
อ่า
ผมไม่อยากเดินอ้อม store ใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
อันนี้ช่วยได้นะครับ
สามารถเป็น store เล็กๆบริการอย่างรวดเร็ว
หยิบ ออกบ้านได้เลยถูกต้องถูกต้องแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
Pick and Go เนี่ยมันเป็น form factor ของ store แต่ความเป็นจริงแล้วเราทำคอนเซปต์นี้อยู่ในตู้ vending machine ที่ผ่านมาเราทำอยู่แล้วด้วยนะครับ
อ๋อมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับก็คือใช้กล้อง
ครับ อ่า
เปิดตู้สแกนหยิบของไปได้เลย
ครับ
ไม่ใช่ต้องหยอดเงินรอเงินทอนแบบตู้ vending machine ยุคเก่าเพราะฉะนั้นมันจะถูก
อืมอืม
apply นะครับไปอีกหลายภาคส่วนในการใช้งานที่เหมาะสมครับ
ครับ อืแสดงว่ามีหลายแง่มุมเลยที่ลูกค้าได้ประโยชน์มากขึ้นมีบางคนมองแบบนี้พี่เอกราช
ครับ
มองว่าการที่ ช็อปไม่มีพนักงานเลยเนี่ยอุ้ยจะทำให้น้องๆที่เคยเป็นพนักงานตามช็อปเหล่านี้เนี่ยตกงานหรือเปล่า
อ๋อครับ
โอ้โหแต่เขามองมุมนั้นเลยนะเขามองมุมว่าไอ้หนีทำให้มันมาแทนที่คนทำให้คนลำบากมากขึ้นหรือเปล่าพี่คิดว่าไงครับเรื่องนี้
ครับ ครับ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เทคโนโลยีปัจจุบันที่เราดูเนี่ยทุกครั้งที่เราสร้างนวัตกรรมออกไปเนี่ยเราสามารถกำหนด
ครับ
matrix
ฮะ
หรือว่ารูปแบบของเทคโนโลยีได้ว่าให้ใครเป็นคนดูแลในขั้นตอน process ไหนบ้าง
ครับ
บางขั้นตอนเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรอะครับ มันคือ
ครับ
basic มันคือ base ที่มันทำอยู่แล้ว ให้เทคโนโลยีทำได้เลย
ฮะ อ่า
มีเคสเกิดขึ้นเทคโนโลยี action ส่งไปจบ
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ก็แฟร์นะครับ
ครับ
บางอันเนี่ยต้องใช้คนเข้ามาดูอีกรอบนึง นะครับเอ้ยมาดูแล้วเนี่ยมัน work ไม่ work เนี่ยให้ใช้คนเป็นคนตัดสินใจ
ฮะ
อันนี้ก็ทำได้
ฮะ
หรืออันสุดท้ายเลยเนี่ยอันนี้ห้ามเทคโนโลยีบอกได้อย่างเดียวแต่ห้ามตัดสินใจ
ครับ อ่า
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการการแพทย์หรืออะไรที่มัน sensitive
ครับ
เขา feed ข้อมูลได้
ครับ
recommend ได้ แต่ตัดสินใจไม่ได้
อืม
ซึ่งอันนี้เรากำหนด metric ได้
ครับ
ใน Store Pick and Go เนี่ยไม่ได้ลดคนเลยนะคนที่ใช้เผลอๆจะเท่าเดิมนะครับหรือมากกว่าเดิม
ฮะ ครับ
เพราะว่าคนต้องเปลี่ยน skill
อ่า
จากเดิมที่ต้องเดินมาเติมของเองแต่คุณอาจจะต้องไปกำหนดว่าแล้วของขาดยังไงแบบไหนการ
ครับ อืม
plan assortment เป็นแบบไหนถึงจะเข้ามาใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคนเนี่ยยังใช้อยู่เท่าเดิม
ฮะ
เพราะความเชื่อเราเนี่ยเราเชื่อเรื่อง human tech human tech ก็คือการที่เอาคนความชำนาญควบรวมกับดิจิทัล เราเชื่อแบบนั้นเพราะว่ามันจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันร่วมกันแล้วสร้างประโยชน์ให้มันเกิดขึ้น
อืม
ผมว่าท้ายที่สุดแล้วเราควรจะมองประโยชน์ปลายทาง
ใช่ อืม
ว่าใครได้ประโยชน์ทั้งหมดนะครับแล้วอันนั้นคือสิ่งที่เป็นความตั้งใจเราครับ
ฮะ ใช่ เอาจริงๆนะครับคุณผู้ชม เปิดร้านขายของ store เล็กๆ1 store คุณอาจจะคิดว่าต้องมีพนักงานขาย 1-2 คน แต่ถ้าทำ Lotus Pick and Go เนี่ยนะฮะ พอไม่มีพนักงานแล้ว เอ๊ะ คนเหล่านี้จะตกงานหรือเปล่า จริงๆ จ้างคนเยอะกว่าพนักงานขาย 2 คนอีก เบื้องหลังนี่นะครับ ระบบทุกอย่างเนี่ยต้องมี engineer เลยนะครับ แทนที่จะจ้างแคชเชียร์ต้องจ้าง engineer แล้วไม่ใช่คนเดียวด้วยต้องหลายคนมาทำระบบเหล่านี้แล้วคอยดูแล maintenance มันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการทำระบบแบบนี้เนี่ยจริงๆ สร้างงานด้วยซ้ำไป
อันนี้เห็นด้วยเลยครับ แล้วก็
ใช่ไหมฮะ
หนึ่งในความตั้งใจเราคือการสร้าง skill ของคนทำงานทุกคนเนี่ยให้มี digital ingredient หรือว่าเป็นรูปแบบ component ดิจิทัลให้อยู่ในตัวเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะสร้างนวัตกรรมต่างๆทำงานในรูปแบบต่างๆเนี่ย
ครับ
ดิจิทัลมันจะเข้าไปเป็นแกนหลักของการทำงานด้วย เพราะฉะนั้นนี่จะช่วยเยอะมากๆของการ upskill ของคนไทยด้วยครับ
ครับผมโอ้นะฮะในช่วงท้ายนี้นะครับก็ช็อปแบบไม่มีพนักงานหรือว่าคนที่สามารถเดินเข้ามาซื้อของแล้วไปได้เลยเนี่ยจริงๆในเมืองนอกตอนนี้มีเยอะแยะมากมายหลายแพลตฟอร์มสิ่งหนึ่งที่ท้าทายมากๆก็คือพอไม่มีผู้พนักงานเจ้าหน้าที่ร้านเนี่ยมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ชอบมาแฮ็กชอบมาพยายามทำให้ระบบเนี่ยมันโดนเจาะให้ได้ในเมืองนอกนี่มีเคสเยอะมากนะครับเดินเข้ามาในร้านปุ๊บเคลียร์เงินออกจาก wallet ตัวเองแล้วหยิบของแล้วเดินออกไป
ครับ
คิดว่าเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายตัวนี้แต่จริงๆคุณลืมไปว่าคุณ
ครับ
register ที่หน้าประตูเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
คุณสแกน payment ไปแล้วครับทันทีที่คุณเติมเงินนะฮะคุณก็จะโดนหักเงินอยู่ดีเหมือนอย่างที่ Pick and Go นี้นะครับสแกนเพื่อดูว่าเรามีเงิน200บาทหรือไม่
ขั้นต่ำ
ต่อให้เราซื้อของเกิน200บาทนะครับคุณเดินออกไปเขาเช็คเอาท์รอไว้วันไหนคุณเติมเงินเขาก็เก็บเงินคุณอยู่ดี
ถูกต้อง ถูกต้อง
<laughs> นะฮะวันนี้ผมลองเคสหนึ่งอันนี้เป็นเคสแบบว่าแฮกเกอร์แบบสาย dark dark หน่อย
อ๋อพี่หามาแฮ็กแล้วนะครับที่นี่
เดี๋ยวผมลองแฮ็กระบบนี้ดูว่าระบบนี้เขาแม่นยำแค่ไหนนะฮะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเขาจะใช้กล้องนะฮะ2ตัวที่ shelf เนี่ยนะฮะมีกล้อง2ตัวคอย detect ว่าเราหยิบของออกจาก shelf ไหนแล้วของชิ้นนั้นราคาเท่าไหร่
ครับ
นะฮะผมยกตัวอย่างให้ดูว่าตรงชั้นวางน้ำชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นน้ำเปล่าขวดละ7บาท อีกชั้นหนึ่งสูงขึ้นไปเป็นน้ำแร่ขวดละ45บาท
โอ้โห
ผมหยิบ 2 ขวดนี้ออกมา แล้วผมสลับที่กันทำให้ 45 บาทลงไปอยู่ในชั้น 7 บาท สลับที่กัน
อ๋อ
เสร็จแล้วผมเพื่อป้องกันการจดจำของตำแหน่งพิกัด ผมถอยออกมาด้วย ปิดประตูไป ผมถอยออกมา แล้วผมกลับเข้าไปใหม่ แล้วคราวนี้ผมเปิดประตูแล้วดึงขวด 45 บาทออกจากชั้น 7 บาทอย่างรวดเร็ว แล้วเช็คเอาท์ออกไปเลย
โอ้อันนี้สาย dark มากครับ
dark มากเลย อันนี้คือแกล้งระบบเลย แกล้งระบบเลยคุณผู้ชมคิดว่าระบบจะคิดเงินผิดไหมครับ ผมหยิบของด้วยความรวดเร็วเนี่ยแล้วสลับไว้ก่อนด้วยนะ โอกาสที่จะผิดพลาดมีสูงมาก
ครับ
เชื่อไหมครับ ผมเดินออกไปฟับปุ๊บเนี่ยผมเปิด True Money ผมดูว่ารายการเช็คบิลเช็คไปเท่าไหร่ เก็บเงินผม 45 บาทครับ
โอ้
ถูกต้องครับ
เยี่ยมนะครับเยี่ยมครับจริงๆแล้วความลับครับคุณหลามครับในการทำงานก็คือเรามีกล้อง2ตัวที่คุณหลามพูดถึงเนี่ยเราดูเรื่องสินค้า
ครับ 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 ครับ
แล้วเราก็มี motion ด้านบนนะฮะ
ฮะ
ดูเรื่องตัวคนด้วย
ตอนผมสลับเนี่ยเขาบันทึกไว้หมดแล้ว
เขาดูไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่
ใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำคุณหลามจริงๆเราก็มีหลาย
ครับ
use case ที่เราก่อนจะเปิดตัวที่นี่นะครับเราลองเยอะมาก
ฮะ ฮะ
เราลองหยิบน้ำมาแกะกินวางกลับไปหรืออะไรโอ้โหมากมายครับเราลองหลายอย่าง
โอ้ เออใช่เออใช่ถ้าเราหยิบของขึ้นมาแล้วใช้เลยทานเลยแล้วเราวาง
ครับ
packaging มันกลับเข้าไปแล้วเราเดินออกไปมือเปล่า อย่างนี้คือเคยลองแล้วด้วยเหรอครับ
เคยลองแล้วด้วยครับ
โอ้แต่ระบบก็สามารถรับรู้ได้
สามารถจะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็คือชั้นนี้ถ้าคุณหลามจะเห็นเนี่ยต่อไปมันจะมี
ฮะ
weight sensor
โอ้
วัดน้ำหนักเพราะฉะนั้นถ้าคุณหลามหยิบบางสินค้าออกมาถึงกินไปแล้วแล้วมันพร่องเราเก็บเงินแล้วครับ
ฮะ ครับ รู้แล้ว
รู้แล้วครับว่าเราเก็บเงินครับ
นะฮะ วินาทีที่คุณดึงออกมาเนี่ยเขาเตรียมแล้วเขาเตรียมเช็คบิลคุณเรียบร้อย
ถ้าไม่วางคืนในน้ำหนักเดียวกัน
เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพไม่ต้องไปพยายามนะครับผมลองให้คุณแล้ว
ครับ ครับ ดีเลยครับ
โอ้วันนี้นะครับได้เห็นความทันสมัยนะครับ แล้วก็นึกภาพไปเลยวันข้างหน้าว่าระบบร้านค้าระบบ store ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขายปลีก หรือว่าขายส่งหรือกิจการใหญ่ขนาดไหนก็ตาม วันนี้ True ได้ทำ TrueVirgoAI เป็นระบบ store ที่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัว สามารถปรับเป็นขนาดเล็กแค่ไหนก็ได้ใหญ่แค่ไหนก็ได้
ถูกต้อง
เตรียมมาไว้แล้วนะครับ แล้วก็พัฒนาจนแบบตอนนี้ก็ถ้าพูดถึง TrueVirgoAI ตอนนี้เขาสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ผมคิดว่าถ้าเป็น store หลักๆเลยนี่น่าจะอยู่สัก90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ 90กว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้แล้วนะครับนะฮะแล้วก็
ใกล้แล้วครับ
True ก็จะเปิดให้กับทุกคนที่อยากจะใช้ TrueVirgoAI มาใช้บริการได้ คุณอยากเปิดร้านเปิดอะไรคุณก็มาใช้ระบบนี้ได้ แล้วคุณจะได้ระบบที่ดีเลยนะครับอย่างทุกวันนี้คุณเดินเข้า
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
Lotus นะฮะใน Lotus ก็จะมีกล้องเต็มไปหมดเลย ที่ shelf ก็จะมีกล้องไปหมดเลยนะฮะเวลาของขาดเนี่ยไม่ต้องรอรอบ 1 วันพนักงานมาเติม สามารถมาเติมได้ทันที
จริงๆถ้าเพิ่มเติมนิดนึงคือใน90กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่ามันเหลือประมาณแค่
ครับ ครับ
5%
นิดเดียว
นิดเดียวแต่ 5% เนี่ยมันคือการเรียนรู้ข้อมูลทั้งหมดของร้านค้าแล้วก็เอาออกมาให้มันได้ประโยชน์นี่คือ 5% ที่เหลือ
ครับ ครับ
แต่ตัวเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ย 95% already หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องพลังงาน
ครับ
การดูแลเรื่องชั้นวางสินค้า
ครับ
ดูแลเรื่องราคานะครับเราเป็น
อืม
Electronic Price Label ทุกตัวเลยนะครับดูแลเรื่องคอนเทนต์
ครับอืม ครับ
ถ้าคุณหลามจะเห็น signage ที่เป็นคอนเทนต์เนี่ยเราก็ต่อเข้ามาใน TrueVirgoAI ทั้งหมด
ผมเดินเข้ามาผมชอบซื้ออะไร Digital Signage สามารถเปลี่ยนเป็นโปรโมชั่นสำหรับผมเชิญชวนผมซื้อได้เลย
จะมา ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วก็แน่นอนเรื่องกล้องเรื่องคนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราทำอยู่แล้วทั้งหมด ผมคิดว่าถ้าคิดภาพง่ายๆคือมันเหมือนเป็น digital store assistant ผู้ช่วยประจำ store ที่เป็นดิจิทัล
ครับ
ช่วยผู้ประกอบการ ช่วยผู้มาใช้บริการ ช่วยผู้ผลิต ช่วยการขนส่งนะครับซึ่งอันนี้คือหลักการความตั้งใจของ
ครับ
TrueVirgoAI ครับ
ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอกราชมากเลยครับ
ขอบคุณครับคุณหลามครับ
และนี่คือความตั้งใจของ True Digital ที่จะยกระดับการทำ store เพื่อการค้าขายครับ